สวัสดีเจ้า วันนี้กองห้องปฏิบัติการสาธารณสุขกรมอนามัย ก็จะมาขอสาธิตวิธีการใช้ชุดทดสอบคลอรีนอิสระคงเหลือในน้ำ ตี้เฮาฮ้องกั๋นสั้นๆ ว่า อ31 นะเจ้า อุปกรณ์ก็จะบ่มีอะหยังนัก มีแค่ขวดแก้วเปล่าสำหรับใส่น้ำตั๋วอย่าง น้ำยาทดสอบ และแผ่นเทียบสีเจ้า ส่วนด้านหลังกล่องจะเป๋นวิธีก๋านทดสอบ เฮามาเริ่มทดสอบกั๋นเลยนะเจ้า เฮาจะใส่น้ำในขวดแก้วเปล่าหื้อเถิงขีดสีดำ จากนั้นจะหยดน้ำยาทดสอบสี่หยดลงในน้ำตั๋วอย่างนะเจ้า แล้วจะปิดฝาผสมหื้อเข้ากั๋นโดยก๋านเขย่าขึ้นลง จ๋ำนวนประมาณ 15 ถึง 20 เตื้อ จากนั้นเฮาจะนำแผ่นเทียบสีมาเทียบสีแล้วก็อ่านค่าได้เลยนะเจ้า เฮาจะหันได้ว่าน้ำประปาตั๋วอย่างตี้เฮามาทดสอบในวันนี้เป๋นสีใส บ่เปลี่ยนสี แสดงว่ามันบ่มีคลอรีนในน้ำนะเจ้า ซึ่งกรมอนามัยเปิ้นบอกว่าในน้ำควรจะมีคลอรีนอิสระคงเหลืออยู่ตี้ 0.2 ถึง 0.5 มิลลิกรัมต่อลิตรนะเจ้า จะหันได้ว่าก๋านใช้ชุดทดสอบคลอรีนอิสระคงเหลือในน้ำ เป๋นวิธีก๋านทำตี้ง่ายๆ นะเจ้า ทุกคนสามารถนำไปทำได้เนาะ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณตี้ฮับชมก๋านสาธิตวิธีก๋านใช้ชุดทดสอบคลอรีนอิสระคงเหลือในน้ำ ของกองห้องปฏิบัติการสาธารณสุขกรมอนามัยในครั้งนี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า